ชื่นใจขึ้นมาเลยอ่ะดู ไม่มีกักเลยอะรอบนี้เหยินอะ และคนที่ดูคลิปนะครับบอกเลยนะครับ คุณกำลังหากินกับ คนอื่นนะเหมือนทำนาบนหลังคนน่ะอยู่ๆก็มาดูดคลิปคนอื่นไปแล้วไม่อะไรเลยนะครับแล้วก็ไปใส่โลโก้เว็บพนันนะครับ ผมไม่เคย บอกสนับสนุนการพนันเลยนะครับ พวกดูดคลิปแล้วไปใส่เว็บพนันน่ะ พวกคุณคือแม่ง ไอ้คุณทำด้วยอะไรครับ เขาก็จับดังป๊อก เดือดอยู่นะผมว่า
ขอบคุณครับ คุณเอ็กซ์อยู่เตรียมสู้ต่อครับ เหลืออีก2 นาที เหลือเวลาอีก2 นาที
รบกวนนะครับสำหรับคนที่มาดูคลิปแล้วต้องการจะดูคลิปไปลง TikTok หรือว่า YouTube ช่องทางอื่นอะไรเงี้ย คุณได้ยินเสียงผมแล้วก็หยุดทำซะนะฮะโอ้โหกระโดดถีบขาคู่ว่ะ มาว่ะ ตอนนี้2 นาทีผ่านแล้วครับเหลือเวลา1 นาที มวยดีอยู่นะครับคุณเบนซ์มือกระดูกอ่ะไม่ใช่พี่นะไม่มาเล่นนะโอ้โห แต่โจ๊กเกอร์ก็แข็งปัก ยังไง ยืดครับยืดไว้ยืดไว้ยืดไว้หายใจหายใจ15 วิสุดท้ายครับ